เลือกสีทาบ้านอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักการของฮวงจุ้ยทั้งภายนอกและภายในคลิปนี้มีคำตอบ โดยปกติแล้วเนี่ยการเลือกสีสำหรับทาบ้านไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน โดยภาพรวมของฮวงจุ้ยแล้วจะเน้นย้ำให้ใช้สีที่เป็นสีโทนสว่างเป็นสำคัญ โดยความหมายของสีโทนสว่างนั้นหมายถึงกลางวัน หมายถึงการเคลื่อนไหว หมายถึงการเจริญเติบโต หมายถึงความก้าวหน้า เราจึงใช้ความหมายแบบนี้แหละนำมา ในการเลือกใช้สีสำหรับการตกแต่งบ้าน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน คราวนี้เรามาดูกันว่าการเลือกสีสำหรับการตกแต่งบ้านทั้งภายนอกและภายในเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญกันบ้าง เริ่มจากการตกแต่งภายในกันก่อน โดยการเลือกสีสำหรับการทาสีภายใน สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญอันดับที่1เลยก็คือเรื่องของตัวบุคคลที่ใช้ห้องนั้น หรือว่าตัวบุคคลที่อาศัยอยู่ในห้องนั้น เนื่องจากว่าบุคคลเนี่ยจะต้องอยู่ แล้วก็อาศัยอยู่ในห้องนั้นเป็นระยะเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน การทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ การเลือกสีที่เขาชื่นชอบเป็นสำคัญเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมตัวเขา เป็นเหมือนการชาร์จพลัง ทำให้เรามีพลังมีกำลังใจในการที่จะออกไปเผชิญปัญหากับโลกภายนอก แต่ถ้าเราเลือกสีที่บุคคลคนนั้นไม่ชอบ อยู่แล้วจะเป็นการบั่นทอนพลัง อยู่แล้วรู้สึกหดหู่ใจ มันจะเป็นสีที่ไม่เป็นการส่งเสริมเขาให้รุ่งเรืองนั่นเอง ลำดับที่2ต้องเลือกสีที่เป็นสีโทนสว่าง แล้วก็เป็นสีโทนอ่อน จะให้ความรู้สึก ที่มีพลังใจขึ้นมา มีความร่าเริง มีความสดใสเพิ่มเติมเข้ามา และลำดับที่3 ในกรณีที่เรารู้ว่าเราเป็นคนชอบสีอะไรที่ส่งเสริมตัวเราด้วยนะ ตามหลักการของวงดวงจีน อย่างเช่นหลายๆท่านอาจจะไปดูมาว่าเราเป็นคนธาตุไฟ เราชอบสีแดง เราสามารถใช้สีแดงและสีชมพูในการตกแต่งห้องของเราได้ แต่การที่จะใช้แบบฮวงจุ้ยแบบ 100% ในการส่งเสริมโดยการใช้สีเนี่ย มันก็อาจจะแข็งไปสักนิดนึง จะทาสีห้องเป็นสีแดงหรือสีชมพูทั้งหมด มันก็อาจจะดูมากไปสักนิดนึง แต่เราสามารถบิด โดยการใช้หลักการของการออกแบบ มาใช้ในการตกแต่งห้องของเราได้ ถ้าเรารู้ว่าเราชอบสีแดง เราชอบสีชมพู ซึ่งเป็นสีที่ส่งเสริมตัวเรา ซึ่งเป็นธาตุไฟเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องทาสีห้องเป็นสีนั้นทั้งหมด เราเพียงหยิบสีนั้นเนี่ยบางส่วนมา แล้วมาใส่ลงไปในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ ในส่วนของกรอบรูป ในส่วนของเส้นสายลายศิลป์ต่างๆ ที่อยู่ภายในห้องของเราเนี่ย เพียงนิดๆหน่อยๆเนี่ย ขอให้มีเป็นส่วนผสมเป็นการส่งเสริม เพียงเท่านี้ก็ครบองค์ประกอบแล้ว ที่จะใช้สีนั้นในการส่งเสริมตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพการงานนะ หรือความเจริญก้าวหน้า หรือว่าเรื่องของโชคลาภก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน สำหรับการทาสีบ้านหรือว่าการเลือกสี สำหรับภายนอกเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามา อันดับที่1เลยก็คือเรื่องของ ตัวสีให้เน้นย้ำเป็นสีโทนสว่างก่อน แต่หลาย ๆ ท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราชอบในส่วนของสีที่เป็นโทนมืดนิดนึงน้ำเงินเข้มเทาเข้มออกไปทางโทนดำอย่างนี้จะมีผลเสียต่อฮวงจุ้ยไหม ก็ต้องบอกว่าเราสามารถเลือกได้เพียงแต่เราต้องปรับ เลือกสีอื่น ๆ ที่เป็นสีโทนสว่างไม่ว่าจะเป็นสีของหลังคาหรือว่าเราอาจจะใช้เส้นสายที่เป็นสีโทนสว่างอื่นๆเนี่ยเข้ามาเป็นองค์ประกอบรอบๆบ้านของเรา อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัว ซึ่งเป็นสีที่เราชอบด้วยแล้วก็เป็นสีที่ถูกต้องเหมาะสมตามหลักการของฮวงจุ้ยได้อีกด้วยลำดับต่อมาก็คือบ้านของเรา ถ้าเรารู้ว่าบ้านของเราอยู่ในทิศทางไหน แล้วธาตุอะไรเป็นธาตุที่ส่งเสริมบ้านของเราเราสามารถเลือกธาตุนั้นหรือว่าตัวแทนของธาตุก็คือสีต่างๆเนี่ยมาปรับใช้ส่งเสริมเติมแต่งภายนอกบ้านของเราได้อีกด้วยเป็นการเสริมบ้าน อย่างเช่นถ้าบ้านของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทิศตะวันตกเนี่ยก็หมายถึงธาตุทอง ด้านหลังของเราถ้าแบบตรงๆเลยนะก็จะเป็นทิศตะวันออกทิศตะวันออกก็หมายถึงธาตุไม้การที่ด้านหน้าบ้านเนี่ยเป็นธาตุทองด้านหลังบ้านเป็นธาตุไม้โดยปกติแล้วเนี่ยในหลักสมดุลของทางธาตุเนี่ยไม้เนี่ย กับทองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อกันคือทองเนี่ยเขาจะไปทำร้ายหรือว่าพิฆาตไม้ เราก็ต้องเลือกสีที่เป็นคู่มิตรก็คือต้องเลือกสีที่อยู่ตรงกลางก็คือสีที่มาจากธาตุน้ำพอมี3สีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทองไปก่อเกิดน้ำน้ำก่อเกิดไม้คราวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการเลือกสีเข้ามาส่งเสริมทำให้บ้านของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะซึ่งหลายๆบ้านเนี่ยก็จะมีทิศทางในการตั้งหรือว่าตำแหน่งในการตั้งของบ้านเนี่ยแตกต่างกันไปอันนี้อาจจะต้องดูเพิ่มเติมนะครับแต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยให้เลือกใช้สีที่เราชอบแล้วก็เลือกเป็นสีโทนสว่างเป็นสำคัญในการตกแต่งบ้านสำหรับสีที่ใช้ในการเสริมบ้านตัวนี้เนี่ยเราก็อาจจะแต่งเติมเป็นขอบของบ้านหรือว่าจะเลือกเป็นหลังคาสีต่างๆที่เป็นการส่งเสริมเพิ่มเติมเข้าไป ก็เรียกได้ว่าตัวนี้ก็เป็นการช่วยเกื้อหนุนได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือในการเลือกสีสำหรับทาภายใน เราเลือกสีที่ถูกต้องเหมาะสมตามหลักการของฮวงจุ้ยแล้วก็ส่งเสริม ตัวเราที่อยู่ภายในห้องนั้นการเลือกสีสำหรับการทาสีบ้านภายนอกเราก็เลือกสีที่ถูกต้องตามหลักการของฮวงจุ้ยเป็นสีเราชื่นชอบแล้วก็แต่งเติมด้วยสีที่ส่งเสริมตัวบ้านเพียงเท่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่สามารถอยู่ได้แล้วก็มีฮวงจุ้ย ที่เป็นวิถีของอยู่ดีมีเฮงแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะอย่าลืมกดติดตามช่อง Living of Things ของเราด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ